วันนี้ก็จะมาดู ต้นชะมวงเล็ก ลูกชะมวง ป้าต้านะ เริ่มโตแล้วนะคะ อีกไม่นานก็คงจะสุกแดง ถ้าผลสุกเขาจะอมเปรี้ยวอมหวาน แต่ตอนนี้ยังทานไม่ได้นะคะ ยังเปรี้ยวจัด ดกมากอะค่ะวันนี้ ปีนี้ติดลูกดกเยอะ ตรงนี้ก็มีหวายแซมขึ้น เป็นถึงโคนเลยนะคะ ปีนี้ดกมาก ลูกชะมวง แล้วก็มีใบยะนางด้วย นี่ค่ะ ป้าต้าจะให้ชม หลังบ้านป้าต้ามีผลไม้ป่าให้กินทุกปี นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือต้นชะพลู นั่นคือต้นพริกไทย ใบชะพลู หวายก็มี เดี๋ยวป้าต้าขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ